สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยห้าสิบเจ็ด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ก็คือไบรท์คลั่งรักมากลั่นอยากแต่งงานแล้ว ส่วนไทน์ก็บอกให้สารวัตรมาขอค่ะ ค่ะคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนเมื่อวันเสาร์ เอ็ม วี เพลงแสงที่ปลายฟ้าของน้องวินที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ เอฟ โฟร์ ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วใช่ไหมคะ พี่ชมคิดว่าทุกคนคงได้ดูกันไปแล้ว เพลงนี้น้องวินร้องได้เพราะมากๆเลยล่ะค่ะ เสียงน้องละมุนสุดๆ แล้วเพลงนี้ feel มันดูเหมาะกับคุณกวินมากๆ คือเป็นการบอกถึงตัวตนของคุณกวินเลย ที่เป็นคนเคยเจ็บเพราะความรักเลยไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจรักใครอีกค่ะ พอ เอ็ม วี ปล่อยหลายๆคนก็ช่วยน้องอัพโปรโมทเพลงลงที่ Story ไอ จี กัน แต่เจ้าคนพี่ไม่ได้ช่วยน้องอัพโปรโมทเพลงในวันนั้นนะคะ เพราะวันนั้นเจ้าคนพี่ไปงานแต่งของคุณปริ้นอนุพงศ์ค่ะทุกคน คือเพื่อนๆพี่ๆในวงการต่างก็ไปงานนี้กันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ พอคนพี่ไม่ได้ช่วยน้องอัพโปรโมทเพลงในวันนั้น พอวันถัดมาเจ้าคนพี่ก็ได้มาแชร์เพลงนี้ของน้องลงที่ Story ไอ จี เพื่อช่วยน้องโปรโมทเพลงด้วยค่ะทุกคน แหมพอว่างปุ๊บก็รีบมาช่วยน้องโปรโมททันทีเลยนะพ่อช่วยกันทำมาหากินเก่ง ค่ะหลังจากแชร์เพลงของน้องลงที่สตอรี่แล้วเจ้าคนพี่ก็ได้อัพสองรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือรูปพวกนี้เป็นรูปที่ถ่ายในงานแต่งที่น้องไปมานั่นแหละค่ะ แล้วทุกคนดูแคปชั่นของน้องสิคะ เบื่อเป็นแล้วแขกอยากเป็นเจ้าของงานบ้าง Congrats ครับ bro โอ้ยทุกคน ลูกบอกว่าอยากเป็นเจ้าของงานแต่งบ้างคะคุณขาตายตายตายความรักมันต้องจุกอกขนาดไหนอะลูกหนูถึงได้ออกปากว่าอยากแต่งงาน อยากเป็นเจ้าบ่าว อยากเป็นเจ้าของงานแต่งบ้างอะคะ อ๋อ อย่าบอกนะว่า หนูไปงานแต่งแต่ละครั้งเพื่อไปเก็บรายละเอียดของงาน เพื่อจะเอามาปรับใช้ตอนที่จัดงานแต่งของตัวเองบ้างอะลูก ตายตายตาย ลูกชายฉันไปไกลกว่าพวกเรามากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ไอเราก็ลุ้นให้เขาเปิดตัวกัน แต่ลูกของอีฉันก็อยากข้ามขั้นการเปิดตัวไปสู่งานแต่งเลยล่ะคะคุณค่ะโอ้ยถ้าความรักไม่สุกงอมจริงๆ พวกเขาจะถึงขั้นอยากแต่งงานเหรอคะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ พอลูกชายฉันบอกว่าอยากเป็นเจ้าของงานแต่งบ้าง ทำเอาเหล่าแฟนคลับแตกตื่นกันยกด้อมเลยทีเดียว คืออย่าว่าแต่แฟนคลับแตกตื่นกันเลยค่ะ เหล่าเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการต่างก็แตกตื่นจนต้องแห่มาคอมเมนต์แซวที่ใต้โพสต์ของน้องกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคน แล้วสังเกตไหมคะ ว่าถึงแม้ทุกคนจะมาคอมเมนต์แซวกันเยอะแค่ไหน ก็ไม่มีใครเม้นถามน้องสักคนว่าน้องอยากแต่งกับใครและใครคือเจ้าสาวของน้องคือเหมือนทุกคนต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าน้องคบกับใครอยู่ และต้องการจะแต่งงานกับใครอะค่ะทุกคน ตายตายตายในบรรดาคอมเมนต์ที่มาเม้นแซวน้องเนี่ย ไม่มีคอมเมนต์ของใครที่จะโดนใจ shipper เท่ากับคอมเมนต์ของครูกรีนแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะครูกรีนรักคู่นี้และชมคู่นี้มาโดยตลอด คือพอน้องไบรท์บอกว่าเบื่อเป็นแล้วแขกอยากเป็นเจ้าของงานบ้าง ครูกรีนก็ได้มาคอมเมนต์ว่างั้นก็ถามคนนี้เลย แล้วครูกรีนก็แท็ก ไอ จี ของน้องวินด้วยนะคะทุกคน ตายตายตายคือเหมือนครูกรีนจะบอกน้องว่าถ้าอยากแต่งงานก็ต้องปรึกษาน้องวินก่อน เพราะน้องวินคือเจ้าสาวอะไรประมาณนี้ทุกคน โอ้ยครูขาครูมาทีพวกเราชาวด้อมคือทั้งแตกตื่นทั้งสู่ขิตกันยกด้อมจริงๆค่ะ คือครูมาเม้นได้แบบตรงประเด็นและตรงใจสุดๆ ค่ะ พอครูกรีนมาเม้นบอกน้องไบรท์ปุ๊บ น้องไบรท์ก็ได้มาคอมเมนต์ตอบว่า ขอครบแก๊งเพื่อนเจ้าบ่าวเลยครับ แล้วน้องก็บอกอีกว่าขอเสี่ยใส่ซองหนักๆนะครับ ตายตายตาย พอครูกรีนบอกให้ไบรท์ถามน้องวินดู เรื่องแต่งงานน้องไบรท์ก็ไม่ปฏิเสธเลยนะคะ แต่กลับบอกว่าขอให้มาครบแก๊งเพื่อนเจ้าบ่าว และบอกอีกว่าขอให้ใส่ซองหนักๆอีกด้วย โอ้ยตายตายตายลูกชายฉันชัดเจนเกิน อยากแต่งงานจริงจังและหนักหน่วงมาก ถึงว่าสิคะช่วงหลังๆน้องออกมาเคลื่อนไหวเรื่องสมรสเท่าเทียมอยู่บ่อยๆเลยล่ะค่ะ แล้วการที่ครูกรีนเป็นผู้ใหญ่ และเป็นคนที่ใกล้ชิดน้องๆมาเม้นแบบนี้ อีฉันเชื่อว่ามันต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆค่ะ ค่ะ พอแต่ละคนคอมเมนต์กันอย่างคึกคัก แฟนคลับต่างก็เฝ้ารอดู ว่าเจ้าคนน้องจะมาคอมเมนต์อะไรที่โพสต์นี้ของคนพี่หรือเปล่า สรุปเจ้าคนน้องมาจริงๆค่ะทุกคน น้องวินมาคอมเมนต์ว่าใจเย็นเสี่ยเก็บตังก่อนนะครับ โอ้ยทุกคนคะ น้องบอกว่าขอเก็บตังก่อนค่ะ คุณคะเดี๋ยวนะ ที่หนูบอกว่าขอเก็บตังก่อนเนี่ย หนูหมายถึงเก็บตังไว้จัดงานแต่ง หรือเก็บตังไว้ใส่ซอง หรือเก็บตังไปสู่ขอคนพี่กันแน่คะ แต่ที่แน่ๆน้องต้องไม่ได้หมายถึงเก็บตังใส่ซองแน่ๆค่ะทุกคน เพราะตังใส่ซองมันไม่ได้เยอะขนาดต้องมุ่งมั่นเก็บขนาดนั้น คือถ้าน้องใช้คำว่าขอเก็บตังก่อนนั่นต้องหมายถึงเงินก้อนใหญ่ที่ต้องเอามาใช้ในงานจัดงานแน่ๆเลยล่ะค่ะ เพราะการจัดงานแต่งของคนดังระดับนี้ เขาต้องใช้เงินเยอะมากๆ อืม แต่ถ้าน้องหมายถึงเงินที่จะเอาไปสู่ขอเจ้าคนพี่แล้วล่ะก็ อ้าว งั้นก็แสดงว่าเป็นวินไบรท์ไม่ใช่ไบรท์วินนะสิคะทุกคน ตายตายตาย พอลูกมาคอมเมนต์ปุ๊บโพเปลี่ยนเฉยเลยค่ะ ค่ะ พอน้องวินบอกว่าใจเย็นเสี่ยเก็บตังก่อนนะครับ ครูกรีนก็มาคอมเมนต์บอกน้องวินว่า เราก็อย่าเรียกพี่เขาแพงสิลูก โอ้ยตายตายตาย วันนี้แต่ละคอมเมนต์ของครูกรีนช่างโดนใจฉันยิ่งนัก คือไม่ว่าครูจะมาคอมเมนต์แค่เพราะชิปเหมือนพวกเราเฉยๆ หรือเม้นเพราะครูอยากแซวลูกศิษย์เล่นๆก็ไม่รู้นะคะ หรือครูจะเม้นเพราะไปรู้ความจริงอะไรมา พี่ชมมองว่าการที่ครูมาเม้นแซวมันเป็นเรื่องที่น่ารักนะคะทุกคน ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรเลย แต่ไม่รู้ว่าเพราะด้วยสาเหตุอะไรที่ทำให้ครูกรีนต้องลบคอมเมนต์พวกนี้ทิ้งไป แต่ถึงแม้ครูจะลบคอมเมนต์ไปแล้ว ก็ยังมีแฟนคลับแคปไว้ได้ทันอยู่ดีค่ะ คือพี่ชมมองว่ามันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักระหว่างครูกับลูกศิษย์นะคะ และเป็นการเติมความสุขสดชื่นให้กับหัวใจที่เหี่ยวแห้งของแฟนคลับในช่วงนี้อีกด้วย พี่ชมเลยขอนำเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักร่วมกันนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยค่ะ เพราะพวกเราเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็เพราะมาหาความสุขกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุข และที่จะทำให้งานคู่ของน้องๆเป็นกระแส และจะทำให้น้องทั้งคู่ปังๆ เราก็จะมาเล่ามาแบ่งปันมาขยี้ร่วมกันต่อไปค่ะทุกคน ค่ะ พอคนน้องมาคอมเมนต์ว่าจะขอเก็บตังก่อนเจ้าคนพี่ก็มาคอมเมนต์ตอบคนน้องว่าเดี๋ยวตัดสูททีมเพื่อนเจ้าบ่าวให้ ขอแพงกว่าค่าสูทพอ ห้าห้าห้า เออ เดี๋ยวนะ หนูลูก หนูหมายความว่าไงอะครับ หนูหมายถึงจะออกค่าตัดชุดสูทให้กับทีมเพื่อนของเจ้าบ่าว แล้วให้น้องออกค่าจัดงานให้แพงกว่าค่าชุดสูทที่หนูจ่ายไปงี้เหรอ หรือหนูจะบอกให้น้องใส่ซองเยอะๆตอนมางานแต่งของหนู ให้แพงกว่าค่าชุดสูทที่หนูจ่ายให้กับทีมเพื่อนๆของน้องที่พากันมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้หนูอะไรงี้ โอ้ยไบรท์คนล่มเรือมาอีกแล้วค่ะ คุณขา คือยังไงอะพอโดนแซวเยอะๆเลยกลัวโป๊ะเลยแกล้งล่มเรือเพื่อกลบเกลื่อนความเขินงี้เหรอลูก เออ ไม่ทันแล้วล่ะจ้า หนูจะล่มเรือยังไงก็ไม่ทันแล้วล่ะลูก เขารู้กันทั่ววงการแล้วล่ะว่าหนูกำลังคบกับใครอยู่และหนูต้องการจะแต่งงานกับใคร แหม เดี๋ยวแล่นเรือเดี๋ยวล่มเรือไม่ตัดสินใจให้เด็ดขาดแบบนี้ แม่ว่าหนูต้องเรียนรู้ความชัดเจนจากคู่นี้แล้วล่ะลูก นั่นก็คือคู่รักในนิยายคู่นี้นี่เองครับ มามามา มาดูความคลั่งรักแบบชัดเจนของคู่นี้กัน คือหวานในแอคของตัวเองอาจจะมีคนไม่เห็นด้วย และอาจจะเป็นเป้าสายตามากจนเกินไป ก็เลยมาหวานกันในแอคของวัดไทย จะได้หวานกันแบบไม่ต้องกักเนาะลูกเนาะ ค่ะ ในคืนนั้นพอน้องไบรท์บ่นอยากแต่งงานบ้างคู่วัดไทยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะช่วงสี่ทุ่มกว่าไทยก็มาโพสต์ทวิตด้วยอีโมจิทำหน้าตกใจค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ไทยทำหน้าตกใจขนาดนี้คือเพิ่งนึกได้เหรอว่าแฟนตัวเองโป๊ะบ่นอยากแต่งงานลงแอคจริงจนทำให้คนเขารู้ถึงความสัมพันธ์ไปทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ ค่ะ พอไทยทำหน้าตกใจ วัดก็มาคอมเมนต์ว่าแต่งค่ะ แล้วไทยก็มาคอมเมนต์บอกวัดว่ามึงต้องมาขอ แล้ววัดก็มาเม้นถามไทยว่าพร้อมยังครับ อาจารย์พอมาก็มาพร้อมกันเลยนะ คู่จริงก็มาคุยเรื่องแต่งงาน คู่ในนิยายก็มาคุยเรื่องแต่งงานเหมือนกัน แบบนี้จะไม่ให้คิดได้ไงล่ะคะ ว่าสองคู่นี้คือคู่เดียวกันเล่นจริงๆ ค่ะ หลังจากนั้นไทยก็แท็กหาสารวัตรแล้วบอกว่าอ้อนเป็นแมวเลย แต่ตัวเท่าควาย แหมไทยมาขิงอีกแล้วว่าตัวเองมีแฟนขี้อ้อน ค่ะ พอไทยมาขิงปุ๊บก็มีแฟนคลับมาเม้นถามไทยว่าเอ็นดูเขา แล้วไทยก็มาคอมเมนต์ตอบว่าอย่าชง เดี๋ยวเล่น เออ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะไทยว่าหนูกะจะเล่นจากคำว่าเอ็นดูเขาเป็นคำว่าดูเอ็นเขาว่าลูก อุ้ยไทยอุตส่าห์ไม่เล่นแล้วนะ แต่อีฉันดันมาขยี้ซะงั้น เออ ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน อีฉันคิดดังไปนิดนึงค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับแท็กหาไทยและบอกไทยว่าอยากเป็นแมวของไทย แล้วไทยก็มาตอบว่าผมมีแมวแล้วอะ อาจารย์แมวที่ว่าเนี่ยคงหมายถึงสารวัตรละสิ เพราะเวลาอยู่กับแฟนวัดจะชอบกลายร่างเป็นแมวน้อยของพี่ไทยอยู่ตลอดเลยนี่นา ใช่ไหมคะไทย ค่ะ หลังจากนั้นวัดก็มาคอมเมนต์ตอบไทยที่ไทยบอกว่าวัดอ้อนเป็นแมวแต่ตัวเท่าควาย วัดมาคอมเมนต์บอกไทยว่าควายจะรักไปจนติด ที่พอผวนคำออกมาแล้วมันจะได้คำว่าคิดจะรักไปจนตายค่ะทุกคน โอ้ยหวานกันจริงๆคู่นี้ พอมาเล่นในแอคของวัดไทยทีไรก็ได้เป็นตัวของตัวเองกันสุดๆเลยนะ อยากอ้อนอยากบอกรักกันแค่ไหนก็ทำได้หมดเลยไม่ต้องกลัวว่าใครจะตำหนินี่แหละค่ะคืออีกเหตุผลหนึ่งที่พวกเขายังเล่นแอคของวัดไทยกันอยู่เพราะเวลาเป็นวัดไทยพวกเขาสามารถแสดงออกเรื่องความรักกันได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลอะไรใดๆเลยค่ะพอวัดมาเม้นบอกไทยว่าคิดจะรักไทยไปจนวันตายก็มีแฟนคลับมาคอมเมนต์บอกวัดว่าเป็นเมี้ยวเลยดิไทยมองวัดโพลูกนะรู้ยังแล้ววัดก็มาคอมเมนต์ว่าเมี้ยว แหมอยู่กับเมียนี่พร้อมจะเป็นแมวได้ทุกเมื่อเลยนะวัดนะ ค่ะแล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเขาแท็กหาวัดแล้วถามว่าทำไรอยู่อ่ะทำไมไม่นอนวัดก็เลยมาคอมเมนต์ตอบเขาไปว่าเพิ่งอ้อนเมียเสร็จอาจารย์อ้อนกันจนดึกดื่นเลยนะอ้อนกันขนาดนี้ไม่แปลกใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมถึงบ่นอยากแต่งงานก็คนคลั่งรักมาเจอกันมันก็ต้องอยากอ้อนกันออกสื่อให้ชาวโลกได้เห็นแบบไม่ต้องกักแบบไม่ต้องมาคอยล่มเรือแหละเนาะลูกเนาะ ค่ะพอน้องไบรท์ได้โพสต์ว่าอยากเป็นเจ้าของงานแต่งกันไปแล้ววันนี้น้องก็ได้อัพสามรูปนี้ลงที่ ไอ จี ค่ะทุกคนแล้วทุกคนดูแคปชั่นของน้องสิคะตายตายตายแคปชั่นนี้มันเหมือนอารมณ์ต่อเนื่องจากโพสต์เมื่อคืนเลยนะคะคืออยากแต่งงานแล้วอยากชวนแฟนมานอนด้วยกันให้ลืมโลกกันไปเลยอะไรงี้แล้วดูสีหน้าแววตาของน้องไบรท์สิคะคือรูปพวกนี้น้องตูเป็นคนถ่ายให้นะคะเพราะเห็นน้องไบรท์อัพลงแล้วแท็กเพจรูปถ่ายของน้องตูด้วยคือถึงแม้น้องตูจะถ่ายให้แต่ทำไมพี่ชมถึงรู้สึกว่าแคปชั่นนี้มันสื่อถึงอีกคนมากกว่าล่ะคะเพราะคนที่จะชวนมานอนด้วยกันบ่อยๆทั้งในจอและนอกจอมันน่าจะเป็นน้องคนนี้หรือเปล่าเอ่ยเพราะขนาดน้องอลิสเองก็ยังมาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของน้องไบรท์ว่าโอ้โหต่อเนื่องจากแคปชั่นเมื่อวานเลยแล้วน้องไบรท์ก็มาตอบกลับพี่เขาไปด้วยว่าทำตัวเหมือนคลั่งรักฮ่าฮ่าฮ่าแหมแบบนี้ไม่ใช่แค่ทำตัวเหมือนคลั่งรักนะลูกแต่หนูอะคลั่งรักตัวพ่อเลยต่างหากครับเนี่ยทุกคนขนาดน้องอลิสเป็นนักแสดงด้วยกันแท้ๆเขายังคอมเมนต์เหมือนแซวๆเหมือนรู้อะไรมาเลยล่ะค่ะว่าไหมคะทุกคน ค่ะแล้วเฮียเฟยเองก็ได้มาคอมเมนต์แซวน้องชายด้วยว่าเลิกเท่แล้วมาทางอ้อน น้องไบรท์ก็มาตอบเฮียเฟยว่าถ้าชอบแบบไหนก็แค่บอกมาโอ้ยที่บอกว่าถ้าชอบแบบไหนก็แค่บอกมาเนี่ยหนูบอกเฮียเฟยหรือบอกใครบางคนกันแน่ครับลูกใช่บอกพี่เพื่อฝากถึงแฟนเด็กหรือเปล่านะ ตายตายตายช่วงนี้ลูกชายฉันแกเป็นอะไรคะคุณขาทั้งกดไลค์รูปให้น้องงี้ทั้งฟอลไอจีแบรนด์เสื้อผ้าของน้องงี้ทั้งช่วยน้องโปรโมทเพลงงี้ทั้งบอกอยากแต่งงานงี้ทั้งทำสายตายั่วแล้วชวนให้มานอนด้วยกันจนลืมโลกไปเลยงี้ตายตายตายลูกชายฉันคลั่งรักและอยากเปิดตัวมากแค่ไหนฮะทุกคนน้องถึงได้มาเต็มขนาดนี้มาเต็มทั้งแอคจริงและแอคในนิยายเลยล่ะค่ะโอ้ยลูกมาบอกเป็นในๆแบบนี้สงสัยพวกเราคงต้องเตรียมตัดชุดรอแล้วล่ะค่ะน่าจะอีกไม่นานพวกเราคงต้องได้ไปถือต้นกล้วยต้นอ้อยในงานแต่งแน่ๆยิ่งเห็นแฟนคลับแต่ละคน edit รูปของน้องทั้งสองคนให้เป็น feel แบบคู่บ่าวสาวมันยิ่งตื่นเต้นรอค่ะทุกคนคิดดูนะคะนี่แค่รูป edit เรายังฟินกันได้ขนาดนี้แล้วถ้าเขาแต่งงานกันจริงๆเราจะฟินกันขนาดไหนไม่กล้าคิดเลยล่ะค่ะ ค่ะ อย่างที่เคยบอกแหละค่ะ ว่าไม่ว่าน้องทั้งสองคนจะคบกันในสถานะไหนก็ตาม พี่ชมก็จะยินดีไปกับน้องทั้งคู่ด้วยเสมอ ไม่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะเลือกเดินไปคู่กัน หรือเลือกจะเดินไปกับใครก็ตาม พี่ชมก็จะยังยินดีกับพวกเขา เพราะชีวิตของพวกเขา พวกเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกด้วยตัวเอง เหมือนกับชีวิตของเราละค่ะ เราก็ไม่อยากให้ใครมาเลือกให้ และไม่อยากให้ใครมากะเกณฑ์ชีวิตเรา คือรักน้องได้ ชิปได้นะคะ แต่เราจะไม่ทำลายความสุขของคนที่เรารัก ด้วยการกะเกณฑ์ว่าเขาเหมาะกับใคร เขาควรรักกับใคร เอาเป็นว่ารักเขาในแบบที่เขาเป็นดีกว่านะคะทุกคน เพราะมันจะทำให้เรามีความสุขกันทุกๆฝ่ายค่ะ ถ้าวันหนึ่งใครรู้สึกไม่ไหวก็แค่ถอยออกมาเงียบๆนะคะ ส่วนใครยังไหวก็ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน ค่ะ ก่อนจะจบคลิปวันนี้พี่ชมต้องขอแสดงความยินดีกับยอด ฟอล ไอ จี สิบเอ็ด เอ็ม ของน้องวินด้วยนะคะ ตอนนี้น้องก็เดินทางมาถึง สิบเอ็ด เอ็ม แล้ว เรามาร่วมเดินไปกับน้องให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้กันเถอะค่ะทุกคน ค่ะ และอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าพี่ชมจะมาอัปเดตเรื่องอาการป่วยของพี่ชมให้ฟัง คือพี่ชมไปหาหมอมาแล้วล่ะค่ะ แต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าอาการหายใจไม่สะดวกที่เป็นอยู่มันเกิดจากสาเหตุอะไร สรุปต้องกลับไปหาคุณหมอแผนกทางเดินหายใจอีกครั้งค่ะทุกคน ส่วนผลจะออกมาเป็นยังไง และต้องทำการรักษายังไงต่อไป พี่ชมจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบกันอีกทีนะคะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีอะไรเพิ่มเติมอีกพี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวไปพักก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ